ฟังลำก่อนนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อาหังอันว่าข้า ขอแถลงวาจา ให้แม่ป้าพ่อทราบเรื่อง ขอบอกเป็นสำนวนเสียงผู้สอนศิลป์ประสาทกองทางก่อนร้องของสมัย ผู้เขียนก่อนบอกไว้ น้ำว่าจันจันทา ศิลปะบทแสดงผู้แนะนำจุนปัน แม่ดวงจันทร์เป็นคนสี่บทพาที่ความเบาแมนฟังสำนวนขอนแก่นเป็นจังหวะอ่อนช้อยป้อนดีดอยพันต่อเติม ส่วนอาจารย์ระเบียบเพิ่มเติมบนแสดงศิลป์ของทวินโซภาบน ส่วนอาจารย์ระเบียบเพิ่มเติมบนแสดงศิลป์บททวินโซภาถ้าแสดงก็ลำฟ้อน แสดงตอนพ่อหูอาจารย์ผู้เป็นครูข้าพ่อได้ดูหมิ่นยังทวินระลึกน้อมทั้งสามพร้อมพำคุณ คุณอาจารย์ท่านผู้รู้คุณพ่อแม่ย่อเพียงเสียน ขอกราบเรียนอันสู้ใจให้เลื่อนไหลบาดลำฟ้อน ยังขอวอนพระคุณท่าน ผู้ที่มาในงานขอพวกท่านมาเชียร์ซอย มีความหวังยังรอคอยว่าพ่อแม่พี่น้องสิฟังเรื่องหอดบางเศร้าหอดมือเศร้าจังห่างยาลากัน ความสัมพันธ์ทำไมตี ยาสุมี นอวัน ห่าง ก่อนนี้ตาสมัยเรียนเรื่องอาเฮียงค่ะน้ำตาสาวจีน ก่อนเปิดฉาก ลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจระเบียบวาทศิลป์ระเบียบออนไลน์วันที่30ลำเรื่อง สายแน่นแลนน้ำสายกำแลนเกี่ยว วันที่1เรื่อง ลูกใจบาป เรื่องที่2มือที่2นะเรื่องที่3มือที่2 เรื่องทานเมียได้นั่งเมือง ทานเฟืองได้บุญล้น คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บัตรละ 100 เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ ติดโควิดก็ได้ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของแม่ยิ้ม สมฤดี ไว้ในสู่อ้อมอกอ้อมใจเด้อ ซอยกดถูกใจกดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากช่องน้อยๆ อีกจักช่องแหน่